โอ้โหลูกนี้สวยมาก
อันนี้เท่าไหร่เนี่ย
5 ภูเต็มเลยอะ เนี่ย
เขียนนะคะ
โอ้โหนี่ เนื้อสวยมาก ซึ่งวันนี้นะครับผมมี challenge ด้วยนะครับอยากจะรู้เหมือนกันนะครับว่าการปอกทุเรียนขั้นเทพแบบเฮียรักษ์เนี่ย หนึ่งลูกเฮียรักษ์จะใช้เวลากี่นาทีนะครับ เดี๋ยวมาจับเวลากันดีกว่าว่าเฮียรักษ์ปอกลูกนี้ใช้เวลา นานเท่าไหร่นะครับนี่ เริ่มนับเริ่มจับแล้วนะครับตอนนี้
Audio Jungle.
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเฮียต้นชาแนลครับตอนนี้ผมอยู่ที่รามคำแหง166นะครับซึ่งร้านนี้หลายๆคนที่ดูมาก็จะรู้อยู่แล้วนะครับว่าเป็น ที่ตั้งของร้านทุเรียนเฮียรักษ์เจ๊ปรางนั่นเองนะครับผมซึ่งวันนี้นะครับผมมี challenge ด้วยนะครับอยากจะรู้เหมือนกันนะครับว่าการปอกทุเรียนขั้นเทพแบบเฮียรักษ์เนี่ย หนึ่งลูกเฮียรักษ์จะใช้เวลากี่นาทีนะครับถ้างั้นเดี๋ยวเราไปพบกับเฮียรักษ์กันเลยครับ ทุกคนครับเรามาอยู่กันที่ร้านทุเรียนเฮียรักษ์อีกแล้วนะครับนี่ เฮียรักษ์กำลังวุ่นเลยนะครับ
ลูกต่อไปแกะเลยนะจ๊ะ กิโลตัง
นี่
ทีละลูก
สวัสดีค่ะ
มาแล้วสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ <laughs> วันนี้มาเจอกันอีกรอบหนึ่ง
แล้วพี่ก็ทั้งลูกค่ะ
ลูกนี้ทำยังไงครับ
บอกเลย
บอกเลย เจ้าเดียวกันใช่ไหมจ๊ะ
โอ้โหลูกนี้สวยมาก
อันนี้เท่าไหร่เนี่ย
5 ภูเต็มเลยอะ เนี่ย
อันนี้3.9 โล เดี๋ยวนะปากกาอยู่ไหน
บางมณีเหรอ
เฮ้ยวันนี้โลเท่าไหร่ครับวันนี้
นี่ครับ 190ครับพี่
นี่วันนี้190นะครับทุกคน
3.9 โลเดี๋ยวแกะเลยใช่ไหมจ๊ะ
ขอเบอร์โทรด้วยค่ะ 0981766865
มาพี่ดูเถอะใส่ใหญ่ไม่พอ ครับเนี่ย
ค่ะขอบคุณมากค่ะ แต่คิดราคาแยกทีละลูก
อันนี้ แกะเป็นลูกเลยใช่ไหมครับ มาดู
นี่ดู
เก็บใส่ถุงไหมคะ เขียนนะคะ
โหนี่ เนื้อสวยมาก
เอาเลยครับ
เนื้อฉ่ำมาก เปลือกบาง นี่ลูกค้ามาจากที่ไหนครับเนี่ย
มาจาก เทพารักษ์ค่ะ
เทพารักษ์โอ้โห
ดูเมื่อคืนเนี้ย
อ๋อครับ นี่
อืม
แจ่มแจ่ม
อยากได้ภูใหญ่
เดี๋ยวผู้ใหญ่
กับของเฮียรักนี่ลูกค้านี่มาจากไกลๆทั้งนั้นเลยนะฮะ
ใช่ค่ะ
คราวที่แล้วก็นู่นมาจากปทุม มีปทุม
เดี๋ยว จะมาซื้อไปถวายพระ
ถ้าถุงใหญ่หน่อยนะพ่อคะ
อ๋อครับ
9 คูณ 18
ดีนะเวลามาซื้อของถวายพระนี้ก็แบบว่าเราก็อยากได้ของดีๆเนาะไปถวาย
แล้วก็แบบจะไปถวายพระต่างจังหวัด
ฮะฮะ
เดี๋ยวค่ะ
ก็พวกไงครับ
เนื้ออย่างเดียวขายโลเท่าไหร่คะ
ให้แบบ
นี่
หักได้ค่ะ
890 บาทจ้า
ซื้อทำบุญ
ตรงนี้ก็เหมือนเดิมนะครับพี่อะไรนะครับที่ คัดทุเรียน
พี่อุดม
พี่อุดมลืมชื่อ
อีกที่หนึ่งก็พี่จรูน
อ๋อ
พี่ชีเน่ตั้งให้ว่าพี่จรูน
<laughs> จีเน่เรียกพี่จรูน
เนี่ยมันแกะแบบนี้หมดเลยอะ แต่หนูเอาไปปอก
ไปของเองใช่ไหม
ใช่ค่ะ
9 ดูเลยเนาะ
ค่ะ
เห็นถ้ามาถึงตอนนี้นะครับก็มาหาพี่อุดมก่อนนะครับอยากได้เนื้อไหนบอกพี่อุดมได้เลย
โอนได้
นี่แล้วก็เฮียรักจะเป็นคนปอกนะครับ วันนี้ผมมานี่บ่ายแล้วนะทุเรียนจะหมดแล้วนะครับดูใต้นี้ไม่แทบไม่มีแล้ว
ยั่วยั่ว
อันนี้เหลือแค่บนนี้แล้วใช่ไหมฮะ
ใช่ครับพี่เหลือเอาขึ้นมาหมดแล้ว
โอ้ จะหมดแล้วเนี่ย ตอนนี้มาถึงประมาณแค่บ่ายโมงกว่า
สุดท้ายนะคะเดี๋ยวจะไปห่อช่วยพ่อค้า
อ๋อทุเรียน
ไม่ทัน
อาจจะดูรูปสุดท้าย
เดี๋ยววันไหนว่าเดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวแม่ค้าจะมาไลฟ์สดให้ดูอีกรอบนึงนะคะ
มาเลยค่ะแม่ดีมาก
อันนี้พี่มาจากไหนนะคะ
เอามาจากตลาดถึงคิวพี่ยัง
ต่อพี่ได้เลยครับวันนี้ครับชอบเนื้อแบบไหนครับ
นี่เรื่องเนื้อติดต่อพี่อุดมทางนู้นเนี่ย
พี่เลือกเนื้อยังเลือกแล้วโอเครอปอกนะ
เลือกแล้วนะครับ
พี่เดี๋ยวให้พ่อค้าดูเนื้อให้เลย เดี๋ยวดูใบเสร็จด้วยนะพี่ดูสลิปด้วย พี่ชอบเนื้อแบบไหน
เนื้อกำลังกินนะคะไม่นิ่มไม่แข็ง
พอดีสุกพอดี
อันนั้นก็ปอกหมดเลยนะคะ
ก็เขียนแบบข้างถุงทีละลูกนะคะ
ใช่ ไปฝากเครื่องค่ะ
อืม
จ้าเข้าแล้วค่ะ741
มา
ว่า
นี่ เนื้อสวยทุกภู
ราคาส่งมีไหมคะอยากได้สัก300 โลอันนี้ขายปลีกอย่างเดียวนะคะราคาส่งเราไม่ได้ส่งนะคะ
อืม
ค่ะสวยค่ะ
นี่วันนี้จะเห็นทุเรียนเห็นเฮียรักปอกทุเรียนขั้นเทพอย่างนี้เดี๋ยวอยากจะทำนี้ด้วยนะอยากจะทำ
จ้า
challenge หน่อยอยากจะลองดูก่อนว่าเฮียรักปอกทุเรียนหนึ่งลูกเนี่ยใช้เวลากี่วินาที
มันก็แล้วแต่พี่
<laughs> นับเป็นวินาทีเลย
ถ้าเจอลูกสุกเนี่ยแกะแป๊บเดียว
อ๋อครับ
ถ้าเจอลูกห่ามเนี่ยก็นานหน่อย
เรียบร้อยแล้วนะคะหนึ่งลูกเดี๋ยวแม่ค้าขออนุญาตไลฟ์สดเพียงเท่านี้นะคะ วันไหนว่างๆจะมาไลฟ์สดให้ดูอีกทีจ้าสวัสดีค่ะฝากกดไลค์กดติดตามเพจร้านเฮียรักแม่ปรางทุเรียนหมอนทอง
แกะหมดทุกลูกเลยนะจ๊ะ
ละเอียดเลย
นี่ วันนี้กินรับกี่ลูกครับ
สาม
3 ลูกเลยนะฮะ
อันนี้แกะเลยนะพี่เนาะแกะเลยเนาะ
วางอุ้ยหนัก
3 โล 2
นี่ ลูกนี้ 3.9 กิโล
ได้เนื้อ
หูยเนื้อ6นะโล6เยอะนะได้เนื้อเยอะมาก
3 โล แค่นี้ได้
ได้เกือบครึ่งอ่ะ
แต่เนื้อไม่สุก
ใช่ เห็นแล้วเขา
ที่เขาแก่เนื้อแล้วไม่ชอบถือเพราะมันแก่ไปแล้ว
อ๋อ
เราก็กลัวเขาไป
อ๋อฮะ เนาะ ถ้าแบบวันนี้เขาแกะเวลาแล้วหลายคนไปจิ้มเนาะมันก็จะ
<laughs> หลายมือ
เดี๋ยวมันเละมันช้ำมันอะไรอย่างนี้
ช่วงนี้ต้องระวังเละด้วย
<laughs> นี่มาเป็นลูกอย่างนี้ก็คือนี่เลย ไม่ผ่านมือใคร <laughs>
แกะด้วย
สวัสดีค่ะ
อันนี้
ได้จ้า
อืม
โอเค
สองช่อง จ้าจ้าสวัสดีค่ะ ได้ค่ะ
เนี่ยทุเรียนก็ประมาณเนี่ยเนื้อประมาณขนาดนี้แหละกำลังสวย
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
หนักขึ้นทุกปี
อืมใช่
กินกับทุเรียน
ช่วงเนี้ยน้ำหนักขึ้น ผมเคยมีนะปีเดียวแค่เดือนเดียวอ่ะกินทุเรียนทุกวันนะ
เนาะ
น้ำหนักขึ้นไป10 กิโล
กินแทนข้าว
เดือนเดียว
กินแทนข้าว
<laughs>
กินผลไม้ไม่อ้วน
กินแค่วันละลูกเอง เมื่อก่อนนี้เป็นกินแบบชะนีลูกเล็กๆอ่ะลูกประมาณโลนิดๆอะไรอย่างเงี้ย สมัยก่อนทุเรียนไม่แพง ใครที่อยากมาก็
ปีนี้แพงขึ้นนะ
แพงขึ้นใช่ อันนี้โล
อันนี้
4
อันนี้เท่าไหร่3 โล 2
3 โล 2โอ้3 โล 2ได้เนื้อโล 4เลยนะเยอะนะ เยอะกว่านี้อีก
ดู YouTube เมื่อคืน
อ๋อดูช่องไหนครับ
ดูเปิดแบบ
เปิดไปเรื่อย
เปิด search ดูหาทุเรียน
<laughs> อ๋อ ได้ดูช่องเฮียต้นบ้างไหมครับ
ยังเลยค่ะ
<laughs>
เดี๋ยวเข้าไปดูนะคะพี่ถ่ายอะไร
อ๋อถ่ายขอถ่ายเฮียรักไปแล้วลูกคลิปหนึ่งแล้วก็
ถ่ายที่รักสองคลิปหรือคลิปหนึ่ง
ครับ
คลิปหนึ่ง
อ๋อ
ถ่ายคลิปเดียวหรือสองคลิป
ใช่ใช่ถ่ายคลิปนะ
พี่ชายให้พี่จ้ะ
มาพี่
เดี๋ยวสแกนครับ
3 โล 6เท่าไหร่มะปราง
เจ๊อะไรคะ3 โล 6 600
นี่ที่นี่รับหมดนะครับบัตรเราชนะคนละครึ่งบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็แห่งรัฐก็มาซื้อได้นะครับใช้ได้ใช้สิทธิ์ได้
ไม่ได้ไปหรอกเจ๊
เฮียรักเริ่มขายตั้งแต่ประมาณ
เอาพี่ได้ยัง
ไปซื้อทุเรียนที่นี่
11 โมง
พี่ไม่ต้องตอบคนนี้ถูกแล้วพี่ถูกแล้ว
เปลือกบางมาก เดี๋ยวไลน์มันเดี๋ยวไลน์ไปนะแป๊บนึง
เจ๊อะไรคะ
นะครับ
วางเลยวางเลย
นะ
33 684
เฮียรักเริ่มขายตั้งแต่ประมาณ 11 โมงนะครับแล้วก็จนกว่าจะหมดแต่ว่าวันนี้เนี่ยมาประมาณบ่ายโมงกว่านี่คือก็เหลือแค่ที่อยู่ บนแผงแล้วครับ ข้างล่างนี้หมดแล้ว
8 4
เอ๋ไง นี่ขอไอ้ต้นดูหน่อยค่ะ ซื้อที่ร้านค่ะ นี่ดู เอาไหม เปลือกบางมาก ฮะ กำลังจะกลับ นี่ พี่น้อยอยู่บ้านนะวันนี้ เอาไหมทุเรียน เจ๊เนี่ย ฝากคุณยายไง เหรอ เดี๋ยวโทรบอกอีกทีโอเค
เอามาพี่
ไม่ได้คิดตังค์เลย3 โล 9 3 โล 2 2 โล 9 10 โลพอดีนะคะพี่
ครับ ครบแล้ว
1,900จ้ะ
นี่ เนื้อสวย
อันนี้กิโล
เท่าไหร่พี่รวม2 โล 9
2 โล 9 550 บาทนะคะ
สีสวยมาก ช่วงนี้นี่หมดไวนะฮะผมว่าประมาณบ่าย 4 โมงก็หมดแล้วมั้ง ถ้าใครอยากกินนะให้มาตั้งแต่ประมาณร้านเปิดประมาณ 11 โมงนะ ใช่ไหมฮะเปิดประมาณ10 โมง 11 โมงเนาะ แต่อย่างวันนี้เสาร์อาทิตย์เนี่ยลูกค้าก็จะเยอะหน่อย ถ้าวันธรรมดาก็จะ น้อยหน่อยนะครับ ลูกนี้กี่กิโล
3 โล 4ครับผม
3 โล 4
550 ความเนื้อสุกพอดีทานนะคะ
มา
3 โล 4
3 โล 4แจกเลยนะครับ
นะฮะแต่ลูกนี้เดี๋ยว มาจับเวลากันดีกว่าว่าเฮียรักปอกลูกนี้ใช้เวลา นานเท่าไหร่นะครับนี่ เริ่มนับเริ่มจับแล้วนะครับตอนนี้
อันนี้กรีดเฉย
เอาแบบทั่วไปไม่ต้องเร่ง
แบบธรรมดา
โอ้ภูใหญ่ๆ
เอาดูเลยเนี่ย
โหอันนี้เนื้อสวยสุกแบบร่อนออกมาเลยอะ
นิ่มนะชอบไปทางนี้
นี่นะครับตอนนี้ ยังไม่ถึง1 นาทีเลยนะครับ
อันนี้พี่ทักไลน์มาหรือยังคะพอดีหนูติดหน้าร้านอยู่
เนื้อสวย นะครับ
เรียบร้อย
เรียบร้อยนะครับใช้เวลาไปทั้งสิ้น1 นาที 11 วินาทีนะครับในการ <laughs> ปอกทุเรียนของเฮียรัก1 ลูก
กรีดเฉยๆนะ
3 โลหนึ่ง
แล้วเดี๋ยวพอดีหนูติดลูกค้าหน้าร้านอยู่
อันนี้เดี๋ยวไปปอกตอนเย็น
โอเคค่ะโอเคค่ะหนูติดลูกค้าหน้าร้านอยู่
ทุเรียนมันหามันปอกได้ช้าพี่มันไม่เหมือนทุเรียนสุก
ครับ
ทุเรียนสุกๆนิ่มๆมันฉีก
แป๊บเดียวเลยเนาะ
อันนี้
3 โลหนึ่งเอาไปเป็นลูก
3 โล 2ครับ อันนี้3 โล 1เนาะ
ใช่ไปลูกก็
สองลูก
สองลูกนะ
เป็น6 โล 1,235จ้ะ
โอนจ้ะ
1235โอนได้เลยค่ะ 3 โล 2ใช่ไหม
เดี๋ยวนี้ลูกค้านิยมโอนเนาะแต่โอนก็ดีนะคือ1ไม่ต้องหาเงินทอน
ใช่ครับ
2ไม่ต้องสัมผัสเงิน
เสร็จยัง
น้องเขาอีกลูกนึงเพิ่มอีกลูกนึงลูก3 โลกว่า
เอาโทษเลยครับ
ลูกค้าขอเพิ่มนะครับจุกๆไป
1235ค่ะ
2 โล 9เด็กคนนี้ก็เกินไปอีก3 โลกว่า เอาเนื้อแบบไหนจ๊ะ
ขอบคุณค่ะ
พอดีไหม มันเรื่องกระดาษมันนะครับ
นี่นะครับ นี่คลิปนี้เราก็รู้กันแล้วนะครับ ว่าเฮียรักใช้เวลาเท่าไหร่ในการปอกทุเรียนหนึ่งลูกนะครับใครที่สนใจอยากจะชิมทุเรียนของเฮียรักนะครับ ก็มากันได้นะครับเฮียรักขายทุกวันนะครับ ช่วงนี้ตั้งแต่เวลาประมาณ 11 โมงนะครับจนกว่าจะหมดนะครับแต่ว่าส่วนมากแล้วก็คือถ้าเป็นวันธรรมดาก็อาจจะหมดประมาณค่ำๆหน่อยนะครับ แต่ถ้าหากว่าเป็น วันเสาร์อาทิตย์แบบนี้นะครับ ก็ประมาณ 4-5 โมงเนี่ยก็น่าจะหมดแล้วนะครับนะใครที่มาเข้ามาดูแล้วนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ
3 โล 9 740 บาท
แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ